คือผมไม่ค่อยชอบเลยครับไอ้ ที่มันเป็นพื้นที่เขาเทด้วยก้อนหินเนี่ยครับ คือมันทำให้วีลแชร์เข็นยากครับ อยู่ที่เปรมคาเฟ่การ์เด้นนะครับ สวนร่มรื่นนะครับแต่วีลแชร์ เช่นเคยครับไม่ค่อยสะดวกนะ พื้นหินแบบนี้เข็นยากมากครับ ต้องมีคนช่วยเข็นหรือไม่ก็อาจจะใช้เทคนิคส่วนตัวหน่อยนะครับ ต้องยกล้อลอยอ่ะ เพราะว่าล้อหน้าลงแตะพื้นเมื่อไหร่มันเข็นยากมากเลย มีพื้นที่นั่งนะครับ พื้นที่นั่งสวยๆแล้วก็ มีมุมถ่ายรูป เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งก่อนนะครับผม ข้างในนี่คือ
เป็นริมน้ำค่ะลูกค้าแต่ว่ามันจะมี curve นิดนึงนะคะ
อ๋อเป็นริมน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นริมน้ำแบบเป็นคลองอะค่ะพี่ลูกค้าสามารถนั่งได้
อือฮะ ครับ แต่เราไม่สามารถมีเรือนั่งเรือหรือยังไงก็คือสิ้นสุดตรงนี้อ๋อมีวิว
อ๋อไม่มี ค่ะใช่ค่ะ ก็คือมีความด้านใน
ริมน้ำให้ชม
ฝั่งหนึ่งแล้วก็ริมน้ำยาวไปประมาณเนี้ยค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ แต่ผมคงไปได้ไม่ไกล
ก็มีที่นั่ง หนูก็เป็นห่วงอยู่เพราะว่าข้างในมันจะเป็นเหมือน
<laughs> ใช่
เป็น curve ต้นไม้แต่ค่ะแต่ว่าถ้าพี่จะลองแบบถ้ามันไม่ลำบากมากลองไปดูก็ได้
อ่าฮะ ได้ผมจะไปเท่าที่ผมไปได้ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
เราก็ คงจะอยู่จุด ที่เราพอจะนั่งได้อยู่ได้เนาะผมว่า พื้นมันเข้ายากออกยากอะ แล้วก็แต่จริงๆข้างในเขาบอกว่าสวยมากเลยนะ เป็นที่นั่งริมน้ำ โอเคเดี๋ยวเราพักก่อน
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover.
ด้านในนี้เห็นเขาบอกว่า เป็นที่นั่งริมน้ำนะครับ ข้างในนี้เป็นที่นั่งริมน้ำเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูว่าเรา จะเข้าไปถึงไหม เข็นยากหน่อยเพื่อความสวยงาม สู้ๆ มาถึงริมแม่น้ำ ด้วยความยากเย็นนะครับ แต่ก็ คุ้มกับที่จะมา บรรยากาศโดยรวมผมว่าก็ชอบนะ แต่ผมไม่ชอบอยู่เรื่องเดียว คือ พื้นมันเข็นยากนะครับ พื้นมันเป็นพื้นหินกรวด ซึ่งเป็นอะไรที่ วีลแชร์ ไม่ค่อยชอบเลย นะครับ บรรยากาศโดยรวมก็โอเคนะครับ แม่น้ำสวย แล้วก็ไก่งวงมีหมูด้วยไม่ใช่เหรอ หมูป่า
หมูอะไรไม่รู้
หมูป่าหรือหมูบ้าน
หมูอ้วนๆตัวใหญ่ๆ
คลิปนี้เราคงต้องกลับก่อนนะครับ ก็บรรยากาศตอนนี้ก็เวลา ตกเย็นละ 4-5 โมงเย็นแล้วเนาะ ยุงก็จะเริ่มเยอะ เป็นป่าธรรมชาติเหมือนกัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม Subscribe หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไป แล้วดูว่าเราจะไปที่ไหนต่อในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวกลับก่อน บ๊ายบาย